ตายายสายแซ่บมาแล้วค่ะ
มีอยู่สองฟองอยู่
วิธีทำน้ำพริกนะครับ พริก กระเทียม ครับข้าวขาหมูของเรา มาเด้อว่ะพี่น้องเอ้ยมากินกัน ข้าวขาหมูร้อนๆ โอ้ดูสิเนี่ย พร้อมเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวเรามาหั่นนะคะพร้อมกินค่ะ มาเด้อพี่น้อง มาหั่นหมู หมูนุ่ม วิธีเลาะ กระดูก พร้อมเสิร์ฟค่ะ หั่นติดหนังนะครับมันค่อย ว้าว ติดหนังด้วย กี่แคลอรี่วันนี้ของพวกเราเพิ่มน้ำมัน วันนี้พอไม่พอใช่ไหม ว้าวโอ้โหนุ่มเด้งเลยค่ะ สุดยอด ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวขาหมูสูตรตายายสายแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาแล้วค่ะ
ตายายสายแซ่บมาแล้วครับ
วันนี้เรามานำเสนอเมนูอะไรกันคะคุณตา
วันนี้เรามานำเสนอเมนู ข้าวขาหมู หมูขาใหญ่ๆครับ ขาใหญ่ๆ
มีสูตรและวิธีทำตามสไตล์บ้านๆของตายายสายแซ่บนะคะ ลองแวะคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ
มาทานข้าวกันนะครับข้าวขาหมู อันนี้ เครื่องเคียงนะครับโอ้โหอันนี้หอมครับ
แซ่บอีหลีเด้อ
หอม
โอ้ยโย
ชิมเห็ดหอมก่อน
โอ้โหเนื้อนุ่มมากค่ะดูสิคะ เยิ้ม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 มันเยิ้มเยิ้มมันเยิ้มเยิ้ม มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ เราชอบกินผักค่ะ ผักคะน้า
แซ่บอีหลีเด้อพ่อ่แม่พี่น้องเอ้ย
ใช
โอ้โห
ความแซ่บอร่อยในต่างแดน มีน้ำซุปด้วยนะคะคุณโบ
หมู ชิ้นใหญ่ๆ
คักเนาะ นี่ค่ะน้ำข้าวขาหมู ตุ๋นหมูกันเป็นวันเลยนะคะเนี่ยว้าวถูกปะถูกปะถูก
ผักกาดดอง
หมูแบบละลายในปากเลยอะ นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
ส่วนตัวชอบเห็ดหอมนะครับ ใครลดความอ้วน
ผ่านบอกผ่าน
ผ่าน
วู
ขอบอก
้
ครัวตายายนี่กินอย่างเดียว
ตายายสายแซ่
ไม่มีการลดความอ้วนนะครับ
บ สุขภาพต้องแข็งแรงไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้
อยากกินอะไรก็ กินนะครับ อย่าไปเสียดาย แล้วตายไปไม่ได้กิน
ถือว่าคุ้มค่านะคะ หมูเราซื้อแค่ ขาหนึ่ง6 ยูโรเองใช่ไหม
ครับ
6 ยูโรคิดดู ก็ถือว่าคุ้มค่านะคะในการทำ หายอยากเลยค่ะ
ใครคิดถึงบ้านก็มาเด้อ ข้าวขาหมูร้อนๆ
อยู่ต่างแดนเราก็ยังได้กินนะคะเนี่ย อร่อยเนาะ กำลังดีเลย
สุดยอด ต้องกินมีมันหน่อยๆครับ ยอด น้ำจิ้มราด ข้าวขาหมู เหลือคำโตๆครับ
นานแต่คุ้มค่า
ใช้เวลาตุ๋นขาหมูประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้น
อ่ะไข่พ่อ ลงมาลง
มีอยู่2 ฟอง ล้อเล่นนะ
โอ้ย
ชวนแซ่บไปด้วยกันนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ กลัวตายายกินแซ่บอย่างเดียว
ส่วนใครชอบ รสชาตินัวหรือว่ายังไง ของเราจะทำเป็นรสชาติกลางๆ หรือถ้าใครอยากชอบนัวขึ้นก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ของเราไม่ชอบกินหวานมาก ก็คือว่า ปกติเมนูเนี้ยมันจะเป็นแบบ หวานออกหวานหน่อย แต่ว่าของเราไม่อยากให้หวานมากเราก็ปรับระดับได้นะคะ ปรับรสชาติได้ตามความชอบเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้คุณยายเขาบอกว่าให้นัวนะครับ ภาษากลางเขาเรียกว่าเข้มข้นนะครับ ให้มันนัวนัว แต่อีสาน แซ่บ ใครชอบกินผักนะครับ เรามีคะน้าลวก สุดยอด
เอาข้าวเพิ่มไหมคะคุณ ป๊อดถูก
สงสัยต้องเบิ้ลนะครับ
<laughs>
สงสัยต้องเบิ้ล วันนี้เรากินเผื่อพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ เพื่อนๆมาเลย
แซ่บอีหลีเด้อ
กับข้าวเย็นเรา สุดยอด อ่ะชนแก้ว
เอ้ย
อ่ะ ได้เวลาแล้วเราก็
สำหรับวันนี้ <coughs> เราสองตายายก็ ขอปิดท้ายรายการกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ
ค่ะอยากให้เราทำ อาหารอะไรอยากได้สูตรแบบไหน บอกเราได้นะคะ
ครับ
เราจะพาไปแซ่บกันค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองตายายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ